พี่น้องบ้านใดตายใช้คำใดบ้าน <laughs> มีแต่บ้านใกล้เคียง <laughs> ตายหลายเนาะเลี่ยงกันเลยเนาะ พอตายแล้วล่ะสัตว์ <laughs> พุ่น พอตายแต่โดนแล้ว <laughs> รู้จักหรือยังความสงบ เพิ่งเผลอไปได้เมื่อคืนนี้เองเนาะ นั่นแหละความสงบมันจะเผลอไปอย่างนั้นแหละ ไม่เหมือนเรากำหนดไว้ด้วยเนาะ ถ้าเราต้องอย่างนี้อย่างนี้แต่ก็นึกหามันอยู่นั่น มันติดนึกนั่นแหละมันไม่สงบ เมื่อคืนฟังแล้วมันเข้าใจใช่ไหมล่ะ มันผ่อนมันคลายออก ไม่อยากออก ใช่ไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละความสงบไม่ต้องไปหา อยู่นี่ หูดังนี่นะ <laughs> เข้าใจคำว่าหูดังหรือยังล่ะ <laughs> สติกับคำบริกรรม สัมปชัญญะรู้สึกตัวลมเข้าลมออก มันเผลอไปนั่นน่ะ ถ้าไม่มาก็นั่งอยู่นั่นนานอยู่ดิเนาะ ตอนที่ออกมันก็แว่วๆเสียงเขาทำความนอบน้อมพระเจ้าเนาะ ธรรมตุพุทธานังยังไม่ออก นู่นแหละจุดจะจบโพธิญาณนู่นแหละจึงค่อยๆคลายออกมา นั่นแหละเข้าถึงความสงบแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ก่อนมันเข้า แบบลักษณะคิดเอา <laughs> มันคิดเอาแต่ก่อน ใช่ไหมล่ะ อันนี้เข้าถึงจริงๆแล้วมันไม่รู้เรื่องเนาะ แต่สว่างไสวดีหมายถึงออกมาแล้วรู้สึกจิตใจเบิกบาน มันตัดไปหมดแล้วอันนี้นะร่างกายตัดแล้ว เราไม่นึกอะไร ตอนแรกก็นึกพุทโธอยู่ลมเข้าอยู่ ค่อยๆคลายไปคลายไปเผลอไปเมื่อไหร่ไม่รู้ นั่นแหละความสงบจริงๆเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าจะพูดถึงฌานเอา ที่ไปจำมา นั่นแหละฌานสี่ นะ ได้เลย ก่อนดีกว่ามารู้จักชื่อมันถ้ารู้จักชื่อมันมันไม่ได้ <laughs> เพราะมันจะคิดอยู่อย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เนาะ นี่แหละทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปถามหาเราจะรู้ด้วยตัวเองละทีนี้นะไม่ต้องไปเทียบคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ของใครของมัน รู้แล้ว ถ้ารู้แล้วก็รู้วิธีเข้าสิทีนี้ มันอยู่ตรงหูดังนี่เนาะ <laughs> ทีนี้จะฟังภาษานี้เข้าใจมากขึ้นบอกหูดังหูดังเนี่ยกูรู้แล้ว <laughs> กูรู้แล้วกูเจอหูดังกูแล้ว <laughs> ทำทุกครั้งก็ทำอย่างนั้นแหละ เริ่มต้นยังไง มันไปยังไง แต่ไม่ต้องไปคิดถึงตอนไป คิดถึงตอนเริ่มต้นนี่ นะ นั่นแหละ มันก็เผลอไปเอง ง่ายไหมล่ะ มันไม่ได้ยากเลย <laughs> มันยากเพราะคนมันอยากได้เนาะ อยากเป็นอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนี้ อันนั้นแหละง่ายๆ <coughs> ยากเพราะไปคิดโน่น ข้ามขั้นไปโน่น <laughs> บอกแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่พื้นฐานก่อน อย่าเพิ่งไปเอาผล <laughs> นี่แหละ ถ้าทำพื้นฐานดีแล้วผลมันเป็นเอง จึงว่ามรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย ออกมาแล้วจึงรู้จักผลมันเนาะ อธิบายตัวเองถูกไหมล่ะ ไม่ถูก ออกมาแล้วมันเฮ้ย อย่างนี้เหรอ นั่นนะ แต่ไม่รู้จักชื่ออีก นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น เนี่ย ทำไปเรื่อยๆเถอะ ทีนี้ถ้าออกมาแล้วนั่นนะ อย่าปล่อยความสงบทิ้งไป ให้เดินวิปัสสนา หมายถึงการพิจารณาถึงอารมณ์ตัวเองนั่นแหละ พิจารณาอารมณ์ด้วย แต่นี่รู้จักความสงบแล้ว ต่อไปถ้าเป็นอีกปุ๊บ อย่าปล่อยทิ้งไป ในขณะนั้นจิตมันสงบเต็มที่ มันหยุดมันพัก นั่นแหละเรียกคำว่า สมถะเต็มที่ของมันแล้ว ไม่คิดปรุงแต่งแสวงหา นี่แค่คำพูดนะ แต่ตอนนั้นเราอยู่กับความเงียบแบบไม่รู้เรื่องล่ะ เงียบแบบไม่รู้ ไม่เห็นอะไรด้วย เงียบนิ่งไปเลย ออกมาจึงรู้จักมัน ทีนี้ถ้าเราเป็นอีกนะ ออกมานี่ปุ๊บ แม้เราจะเดินไปอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทำความเข้าใจกับคำว่าทุกข์ของตัวเอง เอาทุกข์ข้างในเลย คนเรามันทุกข์เพราะอะไร เพราะความอยาก ไล่ไป เราทำอะไรผิดมั่ง ทำอะไรถูกมั่ง ส่วนมากผิดถูกคือการชอบใจของตัวเองต่างหากที่พูดว่าผิดว่าถูก แต่ไม่ใช่ผิดถูกแบบธรรมะ เรายึดมั่นกับเรื่องอะไรนี่เข้ามาสู่ธรรมละ เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ถือตัวเองเป็นใหญ่ ถือแนวทางตัวเองกระทำมาเป็นใหญ่เนี่ย ก็พูดถึงอุปาทานสี่อันเก่าอยู่ได้นี่ แล้วสิ่งที่ตัวเองพอใจเป็นใหญ่ เพราะความพอใจเราจึงแสวงหา นั่นแหละ ในขณะที่แสวงหา ในขณะที่ยังไม่ได้เนาะ มันก็ทุกข์ในขณะที่ยังไม่ได้ ได้มาแล้วก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง ทุกข์เพราะว่าหวงแหนรักษาเนาะ <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละ นี่แค่เบื้องต้น ทำไปก่อน ทำไปเรื่อยๆ อารมณ์ต่างๆ ทีนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆ อารมณ์จะเย็นลง ความดิ้นรนทางใจนะ จะเย็นลง สมมุติว่าเราอยากได้อันใดอันหนึ่งสักอย่าง มันจะไม่เร่งกี้คิดให้มันได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนาะ แต่มันจะค่อยๆ นี่เอามาใช้ทางโลก แต่ทีนี้มันจะค่อยๆ พิจารณา หาเหตุหาผลอะไรของมันซะก่อน จิตใจก็จะเย็นสุขุม สุขุมเรื่อยๆ ไม่เหมือนแต่ก่อน มันจะฟึดฟัดอยู่ข้างในนี่แหละเนาะ มันโมโหมันไม่ได้อย่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น่ะ บางอย่าง คือตัวตนเราเล็กกว่าเขา ได้อดทน แต่โมโหอยู่ข้างในนะ <laughs> มันอดข้างนอก แต่ข้างในมันไม่อด ใช่ไหม นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น แต่นี่มันจะอดนอกอดในละทีนี้ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ มันอยู่ที่เหตุ ที่เราจะทำอะไรให้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อให้มันได้ แต่การพูดการจาอะไรต่างๆ จะลดน้อยถอยลง ใช้คำสละสลวยดีขึ้นกว่าเก่า นะ นั่นแหละ ทำไปเถอะ อบรมไปเรื่อยๆ คำว่าอบรมคือนี่แหละ หูดังนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ถ้าเราไปรู้จักชื่อมัน มันจะเป็นอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ นึกหา นึกหา ลมก็ไม่อยู่ด้วย ใช่ไหมล่ะ ไปนั่งนึกหาเอาตรงสงบนู่น มันไม่มีทาง ต้องอยู่กับลมนี่ ลมเข้าลมออกพอแล้ว เดี๋ยวมันก็เผลอไปเองดอก ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน เดี๋ยวจะรู้เองวิธีทางของมัน จึงเรียกว่าญาณนั่นแหละ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณนั่น เข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็รู้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเราจะจับทางได้ เอาไว้รู้ชื่อมันทีหลัง ฌานหนึ่งเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่วิตกนี่ อ๋อ นี่เราประคองคำบริกรรมกับลมให้แนบนิ่งเป็นเดียวกัน ไม่ส่อส่ายไปทางอื่น หูก็ได้ยิน จมูกก็ได้กลิ่นดี เขาพูดอะไรไม่รำคาญ เรียกว่านิวรณ์ไม่มี ไม่มีความกังวลเรื่องใดๆ ทั้งสิ้น ทั้งๆ ที่มันได้ยิน อ๋อ นี่เองฌานที่หนึ่ง นั่น ค่อยๆ รู้เอาทีหลังดีกว่าเนาะ <laughs> รู้ทีหลังอันนั้นล่ะ ฌานที่สอง คำบริกรรมหายไป รู้แต่ลมเข้า นะ รู้แต่ลมเข้าลมออก ปีติเกิดขึ้นซาบซ่านทั่วกาย ถ้ามันชินแล้วมันจะแยกออก อ๋อ อันนี้เองสองนั่น ฌานที่สามมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น เรียกว่าปีติ อะไรที่มันผ่านวับซะก่อน ถ้าคนมีอุปนิสัยเห็นนั่นเห็นนี่มันก็เห็นไป ถ้าเราจะขจัดมัน แค่เราไม่สนใจในสิ่งที่เห็น นี่ฌานสามแล้วนะ ขจัดนะ ถ้าเรียกชื่อของสมาธิเรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าเราไม่ต้องการ ไม่สนใจ ไม่ปรุงแต่งไปกับเรื่องที่เห็น เห็นก็สักแต่ว่าเห็น อะไรก็สักแต่ว่าอะไร ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินไปเฉยเฉยเฉย ทีนี้มันจะตัดเข้าไปฌานที่สี่ หรืออัปปนาสมาธิ เงียบ เงียบออกมาแล้วจึงรู้เรื่องละทีนี้แบบเบา ตัวเองกายก็เบาใจก็เบา มันเป็นอย่างนั้น นั่นเรียงลำดับให้รู้ รู้แล้วทีเนี้ยแต่อย่าเพิ่งมาจำอันนี้นะไปจำเอาของตัวเองทำเอง <laughs> ก็เพราะไปหาจำของคนอื่นนั่นแหละ เลยไม่ถึงตัวเองสักทีเนาะ ใช่ไหมล่ะ ไปหาจำเอาของคนอื่นอ่านมาฟังมาเยอะแยะ อยากให้คล่องต้องทำให้บ่อย ทำให้มากทำจนมันชินนั่นแหละ ชินในการเข้าการออกนะ ชินในไอ้นี่แหละหูดังนี่แหละ <laughs> แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทีนี้เราจะไม่ได้สนใจชื่อมันหรอก นี่ไม่ค่อยสอนเรื่อง1 2 3 4มีแต่ เอาซะก่อนมารู้ชื่อทีหลังดีกว่าเนาะ ได้ตรงนั้นซะก่อนนั่นนะ แต่ไม่ต้องอยากได้ให้อยู่ในปัจจุบัน ต้องบอกว่ามรรคมันเป็นต้นนี่ต้องทำพื้นฐานนี้ให้ดีที่สุด ใครอยากสงบอย่าทิ้งลมหายใจ จะไปคิดเอาผลความสงบ คิดเอาอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย เดี๋ยวมันก็เผลอไปเอง ไม่รู้ตัว ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ทำบ่อยๆแล้วจะรู้ตัวเอง จะค่อยเรียงลำดับได้ละเอียดมากจิตก็จะค่อยละเอียดเวลาพิจารณาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าเรื่องโลกเรื่องธรรมจะค่อยๆเป็นคนที่มีความสุขุมมากอย่างนี้ ทำอะไรไม่ค่อยผิดพลาดไม่ว่าโลกไม่ว่าธรรม นั่นแหละ และเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะถ้าคนที่จับลมอยู่เรื่อยๆมันจะค่อยๆหายเอาเองโดยไม่ต้องไปบอกโดยไม่ต้องไปมีจุดหมายว่านี่นะกรรมฐานรักษาโรคนะ แต่ที่นี่ทำไมถึงพูดเพราะเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> มันจะหายเอาเองดอก จาก ป่วยเล็กน้อยนี่ไม่รู้เรื่องเลยคือมันไม่มีไม่เกิดจากหนักๆอย่างนี้เบาลงเบาลงเบาลง นั่นแหละเป็นอย่างนั้น อยู่ที่ตัวเองนั่นแหละไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยธรรมะเนาะ เหมือนกับที่พูดอยู่บ่อยๆเรื่อง บุญอันเกิดจากการให้ทานนั่นนะบุญมันเกิดจากผู้ให้นะไม่ใช่ผู้รับนี่พระนี่รับไหมรับเนาะแต่เอาความสงบให้ใครไม่ได้ จริงไหมล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าบุญน่ะเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับให้สัตว์เดรัจฉาน ให้พระ เสมอกันนะบุญน่ะ หมายถึงตัวเราเองมีความสงบเสมอกันถ้ารู้เรื่องแต่ต่างตรงที่อานิสงส์เท่านั้นเองอานิสงส์นี่ต่าง ให้สัตว์เดรัจฉาน ครั้งเดียว อานิสงส์ก็ครั้งเดียวนั่นแหละ นะหมายถึงชาตินี้กูมีอยู่มีกินแค่ชาติเดียว แต่ถ้าให้พระเนี่ยประมาณไม่ได้นี่มันต่างตรงนี้ต่างหากอานิสงส์ต่าง แต่บุญน่ะหมายถึงตัวเราเองจะรู้จักคำว่าความสงบเย็นไหม อยู่ที่เราเอง บางคนให้พระนะ ทำไมมันไม่สงบ เพราะมันไปหวังผลของการทำบุญแลกของนั่นแหละ เข้าใจไหมล่ะคำว่าทำบุญแลกของ ทานมาปึ๊บนี่เนาะ นี่ทานอะไรก็ช่างเถอะ เงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ช่าง สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าจงร่ำรวย จงมีอายุยืน จงได้ตำแหน่งนั่นอำนาจนี่ อันนั้นอันนั้นขอ มันเลยตัดอานิสงส์ ตัดอานิสงส์ได้นี่ แทนที่จะได้อานิสงส์ทางแห่งปัญญา แต่กลับเอาไปแลกตัณหาในความอยากของตัวเอง เนี่ยความต่าง นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น คือตัวเองตัดตัวเองได้นั่น ไม่ได้สงบ เพราะมันขอ ใช่ไหมล่ะ มันขอถ้าไม่ได้ทำบุญบ่อยครั้ง ทำทานหลายครั้งเข้า หลายครั้งเข้า ทีนี้ก็ทวงบุญคุณจากการทำดี ทำไมกูไม่ได้อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ย พอแล้ว ไม่เห็นจะได้อะไร นั่น ตัดไปหมดเลยทีเนี้ย เลยมีแต่อกุศลเข้าแทรก เพราะเอาความอยากเข้ามาแทน แทนที่จะเอาความสงบอันเกิดจากการให้ทานคือบุญนั่นแหละ ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ว่าบุญแปลว่าความสงบนะ สงบเย็นใจใช่ไหม ที่จริงมันดับทุกข์แล้วเด้ ส่วนมากคนมีแต่ทำบุญเพิ่มทุกข์เนาะ ก็เพิ่มอย่างนี้เดี๋ยว ก็เพิ่มข้อว่าการขอนี่ไง ขอแล้วมันก็หวังเลยเนี่ย นี่แหละส่วนมากเป็นอย่างนั้น จึงไม่ถึงธรรมสักที แล้วก็ไม่เข้าใจความหมายคำว่าบุญ โบราณบางองค์ท่านก็ว่า คือความสบายใจนะ อย่างเนี้ย คือความก็ถูกแล้วสบายใจ นอกนั้นทำบุญแบบนั้นมันไม่สบายใจหรอก เพราะมันขอ ขอไปหมดเนี่ย ขอให้ลูกหลานสอบได้ ขอให้ปลอดภัย ขอให้หาเงินได้ อย่างนี้เนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนั้นอันนี้ ความว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นนะ แปลว่าสำเร็จเด้ ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเองทำอะไรก็ช่าง สำเร็จแล้วนั่นเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่คนไปเข้าใจว่าพระนี่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม พระอันนี้นะจะดลบันดาลโชคลาภอะไรต่างๆให้ มันไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับบุญของเราที่ทำมากๆ แล้วอุทิศออกไป อุทิศออกไปให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เทพเทวดาทั้งหลาย ให้ปู่ย่าตายายบิดามารดา นี่ผูกมิตรไปเรื่อย ถ้าเขาได้รับแล้ว เขาได้อุ่นใจอิ่มใจแล้วเนี่ย เวลาเราเป็นอะไรก็ช่าง ขับรถไปจะเกิดอุบัติเหตุ เขาปัดออกให้แล้ว โน่น โดยไม่ต้องไปขอ ยิ่งไม่ขอยิ่งได้เยอะ ยิ่งได้อานิสงส์ในทางแห่งปัญญาด้วย ปัญญาก็เกิดขึ้น ทำอะไรก็รู้สึกว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จไปเรื่อยเลย ถ้าขอ ขอ ขอไม่สำเร็จ เพราะความอยากจะเป็นอุปสรรคของเจ้าเอง นี่แหละที่ว่าโลโภ ธัมมานัง ปริปุณโถ ความอยากของตนเป็นอุปสรรคของตน คือเอาบุญไปแลกของ มันไม่ได้อย่างนั้นน่ะ ตัดสั้น ลัดสั้นทางปัญญาหมด คิดอะไรไม่ออก เพราะมันไม่ได้สนใจความสงบแท้ๆ ไม่สนใจคำว่าบุญแท้ๆ เดี๋ยวจึงอธิบายให้เข้าใจหน่อย นี่มันพูดยากเลย พูดภาษาไม่ถนัด สองภาษาแล้ว <laughs> ภาษาลาว <laughs> กับภาษากลางเนี่ย <laughs> สองภาษา ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเด้ <laughs> เข้าใจแล้วนะทีนี้เนาะ เข้าใจแล้วนะ ทั้งสองเนาะ อันนั้นแหละ พอละ
สาธุ